สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะฮะ CBR 150R นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ คันนี้รถไม่ถึงเดือนนะครับ ลูกค้าเก่านะครับผมจับรางวัลได้นะครับ คันนี้นะฮะสีเดิม จะเป็นสีดำดำแดงนะครับผม ถ้าลูกค้าไม่ชอบสติกเกอร์ลายนี้นะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลยนะฮะ ดึงออกได้เลยนะครับสติกเกอร์ถ้าไม่ชอบนะครับ เพราะสติกเกอร์เดิมของเดิมนะครับยังอยู่นะครับ ทางคนที่เขาจัดรางวัลนะครับ เขาติดทับไปเฉยๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผมเดิมๆจะเป็นแบบนี้ คันนี้ก็ ไม่มีตำหนินะครับผมรถไมล์น้อยมากๆ เหมือนออกใหม่นะฮะ คุ้มมากๆ คันนี้ตัว ABS นะครับผมออกใหม่ประมาณ100,000นะครับ คันนี้คือเหมือนรถใหม่เลย ไร้ตำหนินะครับผม สวยใสทุกจุดเหมือนออกจากโชว์รูม ดูเลขไมล์นะฮะ เลขไมล์ 11 กิโลเมตรแท้นะครับผม รับประกันเลขไมล์เลยนะฮะ ดูยางนะครับ ขนยาง เครื่องยนต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นุ่มนิ่มเข้าเกียร์นี่ขี่นิ่มๆเลย ใครได้ไปนะครับ ผมบอกเลยคุ้มมากคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ เงินสดนะฮะ อยู่ที่ 70,000นะครับ 2,900 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับผม ติดต่อนะครับ มาด้านบนได้เลยครับ ออกใหม่คันนี้นะครับ อยู่100,000นะฮะ ประหยัดไปเยอะมาก ไมล์ 11 กิโลเมตรแท้ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ